สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแม่แก้วณเดชน์ทำบุญบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลสุไหงโกลกและวัดปลูกศรัทธาแม่แก้วเผยสลิปโอนเงินจากบัญชีณเดชน์ไปยังบัญชีโรงพยาบาลสุไหงโกลกเป็นจำนวนเงิน ห้าหมื่น บาทเพื่อช่วยเหลือโรงพยาบาลสมทบทุนซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์และบัญชีวัดปลูกศรัทธาเป็นจำนวนเงิน ห้าพัน บาทเพื่อทำบุญซื้อน้ำมันท่ามกลางสถานการณ์โควิดที่ยอดผู้ติดเชื้อรุนแรงและเพิ่มมากขึ้นทุกวันแม่แก้วโพสต์รูปผ่านทาง ไอ จี พร้อมกับมีข้อความว่าอนุโมทนาสาธุกับลูกณเดชน์ด้วยนะครับสาธุและบุญน้ำมันอนุโมทนาบุญกับลูกณเดชน์ด้วยนะครับสาธุซึ่งก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ว่าหนูเป็นแฟนคลับพี่แบร์ตั้งแต่เงารักลวงใจเป็นชาวสุไหงโกลกโดยตรงรักษาผ่านโรงพยาบาลสุไหงโกลกหนูขอเป็นตัวแทนชาวสุไหงโกลกขอขอบคุณแม่แก้วพี่แบร์และครอบครัวมากๆนะคะที่ช่วยเหลือพวกเราและโรงพยาบาลรักคนไม่ผิดจริงๆขอบคุณจากใจนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ